บรรยากาศการสอบเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในจังหวัดจันทบุรีที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีและโรงเรียนศรียานุสรณ์จันทบุรีได้รับความสนใจจากผู้ปกครองและนักเรียนเดินทางมาสอบเข้าศึกษาต่อกันเป็นจำนวนมากค่ะ บรรยากาศการสอบเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในจังหวัดจันทบุรี ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดจัดสอบพร้อมกันทุกโรงเรียน โดยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นโรงเรียนยอดนิยมในจังหวัดจันทบุรี ได้เปิดทำการสอบห้องเรียนพิเศษ ในโครงการวิจัยและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ เพื่อเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2558ซึ่งในปีนี้มีผู้สมัครสอบจำนวนมาก ซึ่งจะทำการสอบในวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ความถนัดทางด้านคอมพิวเตอร์และภาษาอังกฤษ เพื่อเข้าเรียนต่อในห้องเรียนพิเศษ ทำให้บรรยากาศในวันนี้ค่อนข้างคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้า โดยมีนักเรียนและบรรดาผู้ปกครองต่างเดินทางมาให้กำลังใจกับนักเรียน พร้อมกับมีการไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในโรงเรียน เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับนักเรียนทุกคนโดยนักเรียนและผู้ปกครองสามารถตรวจสอบรายละเอียดได้ที่ www.bj.ac.th ของทางโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีได้โดยตรง เช่นเดียวกันกับที่โรงเรียนศรียานุสรณ์จันทบุรีได้สอบคัดเลือกนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ห้องเรียนพิเศษ ซึ่งมีนักเรียนต่างให้ความสนใจ และเดินทางเข้าร่วมการสอบในครั้งนี้เป็นจำนวนมากโดยโรงเรียนศรียานุสรณ์จันทบุรีใช้วิธีการสอบคัดเลือกและการรับนักเรียนเข้าเรียนต่อจำนวน 105 คน แบ่งเป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์จำนวน 1 ห้อง 30 คน และห้องเรียนพิเศษตามโครงการโรงเรียน 2 ภาษา English Program จำนวน 1 ห้อง 30 คน และห้องเรียนพิเศษในโครงการ MSEP จำนวน 1 ห้อง 45 คน ใช้วิธีการสอบคัดเลือกของข้อสอบวิชาหลักคือ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา และภาษาอังกฤษ ซึ่งนักเรียนสามารถดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ www.siya.ac.th ค่ะ